เจ้าหนูแบสลีย์ก็หึมโลกไม่มีซาร่าไม่ขาดใจดาวรุ่งมรดกชั้นดีห้าประเด็นเด็ดลิเวอร์พูลถลุงนอริชซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพ ห้าประเด็นหงขวาสายการประกาศอำลาตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นการจุดไฟแห่งความมุ่งมั่นของบรรดาขุนพลลิเวอร์พูลในการงัดฟอร์มที่สุดยอดด้วยการไล่ทุบนอริชซิตี้ ห้าสอง ที่สนามแอนฟิลด์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาโดยสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือแม้ทีมขาดโมซาลาห์แต่แนวรุกของทีมยังคงดุดันและน่าจะอันตรายยิ่งขึ้นก็ได้ขณะที่เจ้าหนูคอนเนอร์บาสลีย์ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนอกจากจะเล่นเกมรุกดุดันแล้วการเปิดบอลก็เฉียบคมส่งผลให้ทำได้ถึงสองแอสซิสต์ส่วนดาวรุ่งอีกคนก็ไม่ชมไม่ได้เลยนั่นก็คือเจมส์แม็กคอนเนลที่ลงเป็นตัวจริงแมตช์แรกและทำหนึ่งแอสซิสต์แถมยังเล่นด้วยความมั่นใจมากๆสำหรับตอนนี้เดอะเรดนะครับกำลังเดินหน้าเพื่อสร้างความทรงจำที่งดงามที่สุดให้กับเจอร์เก้นคล็อปสำหรับฤดูกาลสุดท้ายของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ส่วนจะเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้นต้องมาลุ้นกันจนถึงกระทั่งจบซีซั่นนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หนึ่งไม่มีซาร่าก็ไม่ใช่ปัญหา ตอนที่รู้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเชื่อว่าสาวกเดอะค็อปคงรู้สึกใจหายเนื่องจากวัดบันกับเกมรุกของทีมที่จะขาดประสิทธิภาพเพราะทั้งดาร์วินนูเยสและโคดี้กัปโปยังไม่สามารถฝากผีฝากไข้ได้เท่าที่ควรอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่บังโมไม่อยู่แนวรุกของหงแดงก็ยังคงดุดันหรือน่าจะอันตรายยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำโดยเฉพาะนูนเยสกับดิโกโซตาที่ประสานงานร่วมกันได้อย่างลงตัวโดยมีหลุยส์ดิอาซและโคดี้กัปโปที่คอยทำหน้าที่สอดแทรกเพื่อสร้างความแตกต่างต้องยอมรับว่าในช่วงที่ซาลาไม่อยู่โชต้าก็ถือเป็นความหวังในแดนหน้าอย่างแท้จริงขณะที่ดาร์วินนูเยสสามารถสวมบทหน้าเป้าได้ดีและยังโดดเด่นเมื่อขยับไปยืนริมเส้นทางฝั่งซ้ายสำหรับตอนนี้นะครับหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสมีส่วนเกี่ยวข้องกับเก้าประตูในสิบเกมหลังสุดของเดอะเรดส่วนนูนเยสตะบันไปแล้วสิบประตูในทุกรายการฉะนั้นทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดๆซึ่งแน่นอนว่าแฟนบอลหงแดงอยากเห็นว่าพวกเขาจะรักษาผลงานแบบนี้เมื่อซาร่ากลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ประเด็นที่สองดาวรุ่งมรดกล้ำค่าจากเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่านี่คือเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับแฟนบอลหงแดงแต่ก็ต้องยอมรับถึงการตัดสินใจของบอสอย่างไรก็ตามหนึ่งในสิ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ให้กับทีมก็คือบรรดาดาวรุ่งชั้นยอดจาโรคอนซ่าคอนเนอร์บลัสลีย์และเจมส์แม็กคอนเนลได้โอกาสลงสนามพร้อมกันฉะนั้นเป็นการแสดงเห็นว่านายใหญ่ชาวเยอรมันมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของทั้งสามดาวรุ่งเหล่านี้มากขนาดไหน สำหรับคอนซาและบราซิลีตอนนี้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้แล้ว หลังจากพิสูจน์ศักยภาพของพวกเขาให้เห็นมาแล้วทั้งในเกมลีกเกมฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ และยูฟ่ายูโรปาลีกขณะที่แม็กโคเนลนะครับเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสเดบิวต์เป็นตัวจริง และก็ไม่ทำให้เจ้านายต้องผิดหวังเมื่อโชว์ฟอร์มในแผงมิดฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยม และเล่นนิ่งๆ ทั้งๆที่อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี และที่สำคัญจัดหนึ่งแอสซิสต์อีกด้วย ส่วนคอนเนอร์บลัสลีย์ทำไปสองแอสซิสต์เชื่อว่ามรดกที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งเอาไว้ให้นั้นไม่เพียงแค่การวางรากฐานที่เข้มแข็งให้กับทีมเท่านั้น แต่พวกนักเตะดาวรุ่งเหล่านี้จะขึ้นมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง และเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคต ประเด็นที่สาม ตัวหลักกลับมาพร้อมฟิตสมบูรณ์ เรื่องหนึ่งที่น่ายินดีสำหรับแมตช์นี้ก็คือการที่ได้เห็นคีย์แมนคนสำคัญหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเข้าสนิมกันออกจากหน้าแข้ง ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมสำหรับครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้นะครับหงส์แดงต้องเจอวิกฤตนักเตะตัวหลักโดนโรคเรื่องเล่นงานทั้งโดมินิก ซบอสไลเทนอเล็กซานเดอร์โนแอนดรูโรเบอร์สันและคอตาสมิกัสทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องปรับทัพด้วยการปรับโจโกเมสไปยืนแบ็กซ้าย ส่วนคอนเนอร์แบลสลีย์ทำหน้าที่แทนรองเทน ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็รับหน้าที่เล่นได้ดีในบทบาทนี้อย่างไม่มีที่ติ และสามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับตอนนี้ซูบอสไลอเล็กซานเดอร์โนและโรเบอร์สันกลับมาฟิตพร้อมสมบูรณ์แล้ว และได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้ พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งหมดอีกด้วย ดังนั้นเชื่อว่าในแมตช์เยือนเชลซีในเกมลีกเมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ คงจะได้เห็นพวกเขาลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นที่สี่ รองเทนบวกแบสลีย์เล่นคู่กัน สิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยากจะเห็นมากๆนะครับในตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์โนลงสนามพร้อมกับแบสลีย์นั่นหมายความว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับการปรับแท็กติกของเจอร์เก้นคล็อปแบบเต็มรูปแบบ ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคนมักจะเรียกร้องให้รองเทนทำหน้าที่กองกลางเต็มตัวไปเลย หลังจากแสดงผลงานอย่างโดดเด่นในตำแหน่งอินเวิร์ดฟูลแบ็กและเวลาที่ลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษบ่อยครั้งที่แกเรต เซาเกตเลือกจับเขายืนอยู่ในแผงมิดฟิลด์เหตุผลที่กุนซือเลือดน้อยยังไม่สามารถจับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์เต็มตัว เพราะเขายังค้นหาคนที่จะมาทำหน้าที่แบ็คขวาไม่ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างน่าจะลงตัวแล้ว เมื่อบลัสลีย์ตอบโจทย์ที่รอคอยมานานได้สำเร็จ การได้เห็นเจอครับเปลี่ยนตัวสตาร์ดังชาวอังกฤษลงสนามโดยที่ไม่ถอดบรัสลีย์ออกนั้น เป็นการบ่งบอกว่าเขาพร้อมแล้วล่ะครับที่จะจับเทนส์สวมบทมิดฟิลด์ตัวกลาง และเกมนี้เจ้าตัวก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะฟอร์มก็เล่นโดดเด่นมากๆ ทั้งการเล่นที่มีอิสระ การจ่ายบอลที่แม่นยำ และมีโอกาสยิงไกลอีกด้วย ประเด็นที่ห้าเดินหน้าสร้างความทรงจำร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปสำหรับตอนนี้สิ่งที่บรรดาพลพรรคหงส์แดงต้องการทำก็คือการสร้างความทรงจำที่ดีงามที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับฤดูกาลสุดท้ายของภายใต้การกุมบังเหียนของเจอร์เก้นคล็อปเดอะเรดนะครับเดินหน้าเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกครับขณะเดียวกันพวกเขายังทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเกมคาราบาวคัพพบกับเชลซีส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็รั้งตำแหน่งจ่าฝูงและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้เล่นรอบน็อกเอาท์การลุ้นถึงสี่แชมป์ในการนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เพราะด้วยฟอร์มการเล่นที่กำลังดุดันประกอบกับแรงกระตุ้นจากการที่เจอร์เก้นคล็อปเตรียมอำลาเทียมอะไรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นในแมตช์ต่อไปที่พบกับเชลซีในเกมลีกแม้จะเป็นเกมที่ยากลำบากเพราะต้องไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ด้วยภารกิจพิชิตความฝันงานนี้คงได้เห็นการสู้แบบถวายหัวเพื่อบอสของเรานะครับเกมนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นนักเตะลิเวอร์พูลแสดงความจงรักภักดีและตอบแทนความไว้วางใจของกุนซือชาวเยอรมันด้วยการออกไปเยือนเชลซีใส่เต็มที่ถวายชีวิตกันเลยทีเดียว บาสลีย์แมคโคเนลสุดยอดตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลไล่ต้อนนอริชซิตี้ยับศึก เอฟ เอ คัพตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลของพวกเราครับยังคงแสดงโชว์ฟอร์มให้เห็นถึงการเล่นที่ดุดันโดยจากการไล่ต้อนนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ห้าประตูต่อสองในศึกเอฟเอคัพรอบสี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาโดยงานนี้บรรดาพลพรรคหงส์แดงโชว์ฟอร์มได้เด็ดสถิติทุกคนโดยเฉพาะคอนเดอร์แบรสลีย์ที่ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นชั้นยอดรวมทั้งจัดสองแอสซิสต์ในแมตช์นี้อีกด้วยขณะที่ดาวรุ่งอีกคนอย่างเจมส์แมคคอนเนลก็ได้ลงเป็นตัวจริงเกมแรกและก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์แถมยังซัดไปหนึ่งแอสซิสต์อีกด้วย เรามาดูตัดเกมนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่อาลีซงเบเกอร์ได้รับไปหกคะแนนถ้าไม่ต้องออกแรงเซฟอะไรมากนักนะครับส่วนจังหวะที่เสียสองประตูนั้นหมดสิทธิ์เซฟจริงๆโจโกเมสได้รับไปเจ็ดคะแนนยังคงทำหน้าที่แบ็กซ้ายดีๆนะครับแม้เป็นช่วงนะครับที่ขยับเข้าไปเล่นตรงกลางจากการหยุดเกมสวนกลับของนอริชซิตี้ได้ตลอดนะฮะ จาเรลคอนซาได้รับไป หกจุดห้า คะแนนคลองบอลนิ่งและเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งพยายามช่วยเล่นเกมบุกแต่มีจุดผิดพลาดจังหวะโหม่งบอลไม่ดีทำให้ทีมเสียประตูที่สอง อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไปเจ็ดคะแนนเก็บกินลูกกลางอากาศได้หมดนะครับไม่ปล่อยให้แนวรุกคู่แข่งได้มีโอกาสทำประตูมากนัก คอนเนอร์บลัสลีย์ได้รับไปแปดคะแนนยิ่งเล่นยิ่งเต็มไปด้วยความมั่นใจโดยเฉพาะการเล่นเกมรุกที่ดุดันขยันวิ่งและยังทำได้ถึงสองแอสซิสต์ เคอร์ติส โจนได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนพยายามเข้าไปในพื้นที่อันตรายของคู่แข่งจากการมองอย่างชันฉลาดในจังหวะได้ประตูขึ้นนำมีส่วนสำคัญที่ทำให้โชต้าได้จบสกอร์นำสามประตูต่อหนึ่ง ไรอัน สกาเฟนแบกได้รับไปเจ็ดคะแนนเอาชนะการแย่งบอลในแดนกลางได้ตลอดนะครับความสามารถเฉพาะตัวช่วยให้เกมรุกของทีมมีมิติมากขึ้นได้จังหวะยิง สองถึงสาม ครั้งสุดท้ายก็มีชื่อบนสกอร์บอร์ด เจมส์แม็กคอนเนลได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนเดบิวต์ลงเป็นตัวจริงพร้อมกับจัดแอสซิสต์ตั้งแต่นาทีที่ สิบหก ครอบครองบอลด้วยความมั่นใจทั้งทั้งที่เพิ่งอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีทำหน้าที่เชื่อมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญนะครับขยันวิ่งกดดันและช่วยแย่งบอลกลับขึ้นมาได้ตลอด ดิโกโซตาได้รับไปแปดคะแนนวิ่งทำทางเพื่อหาช่องทางทำประตูตลอดพยายามสร้างสถานการณ์ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมความขยันและการเล่นอย่างมีสมาธิจังหวะจบสกอร์คมกริบ โคดี้เกโปได้รับไปหกคะแนนอาจมีข้อผิดพลาดในเรื่องของโอกาสในการจบสกอร์ที่ไม่ค่อยได้ขาดแต่จุดเด่นก็คือการพยายามวิ่งสอดขึ้นเพื่อหาพื้นที่ว่างและจ่ายบอลให้เพื่อนได้ลุ้นตั้งหลายครั้ง ดาร์วิน นูนเยสได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนพัฒนาการเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องการจบสกอร์มีความจบคมมากขึ้นความเร็วสร้างปัญหากับเกมรับผู้มาเยือนได้ตลอด ต่อไปนะครับเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามเวอร์กิล ฟานไดค์แทนอิบราฮิมาโกนาเต้ในนาทีที่ ห้าสิบห้า ได้รับไป เจ็ด คะแนนลงมาช่วยขันเกมรับให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นก่อนที่จะโชว์การมงสุดเด็ดขาดส่งบอลเข้าไปซุกตั้งข่ายแต่พลาดไม่บีบคู่แข่งทำให้มีพื้นที่ได้ยิงไกลจนทำให้ทีมเสียประตูที่สอง แอนดรูว์ โรเบอร์สันแทนโจโกเมสในนาทีที่ ห้าสิบห้า ได้รับไป หก คะแนนกลับมาลงสนามครั้งแรกหลังจากพักยาวไปถึง สาม เดือนการเล่นเกมรุกและเกมรับนั้นยังดูติดติดขัดขัดแต่หลังจากนี้น่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเทนอเล็กซานเดอร์โนแทนเคอร์ติส โจนในนาทีที่ ห้าสิบห้า ได้รับไป เจ็ด คะแนนได้รับบทบาทกองกลางเต็มตัวและแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะจังหวะที่ยิงไกลที่แม่นยำและการเปิดบอลที่เฉียบคมของเขา โดมินิก โซบอสไลแทนเคอร์ติส โจนในนาทีที่ ห้าสิบห้า ได้รับไป เจ็ด คะแนนแล้วมาช่วยทำเกมของลิเวอร์พูลให้มีความหลากหลายมากขึ้นโดดเด่นมากๆในการเล่นเกมบุกและทำหนึ่งแอสซิสต์จากการเปิดลูกเตะมุมที่แม่นยำลุยดิอาร์แทนจอห์นส์แมคคอนเนลในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ได้รับไป หก คะแนนมีอิทธิพลกับเกมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะใช้ความเร็วและความคล่องตัวจากการปั่นป่วนเกมรับนอริชซิตี้ นี่คือตัดเกมและ ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลของพวกเราเอาชนะนอริชซิตี้ไป ห้า ประตูต่อสองนะครับลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ นะครับกำลังไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับซึ่งก็น่าเสียดายมากนะครับมรดกที่เจอร์เก้น คล็อปทิ้งไว้ให้ท่านพ่อของเราไม่ได้เป็นคนสานต่อนะครับแต่แกทิ้งไว้ให้อย่างสุดยอดจริงๆนะฮะโดยผลงานในเกมนี้แสดงให้เห็นว่านักเตะทุกคนต่างมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อที่จะคว้าชัยชนะเพื่อพ่อและบอสของเรานะครับเกมนี้จึงเป็นโอกาสที่นักเตะแสดงความจงรักภักดีและตอบแทนความไว้วางใจของบอสของเรานั่นเอง โดยพวกเรานะครับยังคงเหลือให้ลุ้นกันถึงสี่แชมป์นะครับแล้วตอนนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมด้วยแรงผลักดันและจิตวิญญาณเพื่อจะเล่นมอบให้เจ้านายเป็นครั้งสุดท้ายและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรหลังเกมลิเวอร์พูลและตัดเกรดนักเตะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ